I miss you ออกไซด์กลับเมืองไทย welcome กลับมาทำหนังไทยกันสิ เราอยากเห็นออกไซด์กลับมาทำหนังไทยทำซีรีส์ไทยนะ
อ่า ครับสวัสดีฮะโอ้ยพี่โจ๊กฮะ
สวัสดีฮะนุ่นโต้ง นี่เอิร์ตตี้เจอกับเราสองสามคนนะครับ
อื้อหือ
ในเพจภาษาหนัง
ครับ
ดูตัวอย่างหนังพร้อมๆกัน
ในภาษาหนัง REACTION trailer จ้ะ
ครับผม
อืม
อันนี้หนังลูกพี่เรา
เฮ้ยเป็นหนังจีนเหรอพี่
หนังจีน หนังออกไซด์แปง
แสดงว่า
ลูกพี่เรา
ชื่อเรื่องว่า High Force ยึดเสียดฟ้า
ฟอนต์นี่มันพวกเครื่องบินปะ
Force นี่คือหน่วยรบ Force อ่ะ
Light Beyond
อย่า
Universe จีน
อันนี้
พ่อคะ
ป้าป้า
บนเครื่องบินมีอันตราย
อืม อันนี้คือหนังของออฟไซด์แปง
หลิวเต้าหัว
ก่อนนะ
อ๋อพี่หลิวเหรอ
พี่หลิวเป็นผู้อำนวยการ
ภรรยาผมกับลูกสาวอยู่บนเครื่องบินลำนั้น
คือหนังประเทศอะไรพี่อันนี้ฮ่องกงใช่ไหม
ห นังฮ่องกงทีนี้มันไม่มีฮ่องกงเลยมันเป็นจีนอย่างเดียว
อ๋อเออใช่
ฉันไม่อยากฆ่าใคร
แต่เป็นทุนข
ฮ่องกง
องพี่หลิวเลยเหรอ
พี่หลิวเป็นผู้อำนวยการสร้าง
แล้วเขาเลือกออกไซด์มากำกับให้เหรอ
จะได้เงิน
ออกไซด์มันดังนะเว้ย
เออใช่หมายถึงอะ
แต่แกจะไม่ได้ลงไปใช้
แต่เขาไม่ได้ทำมานานแล้วเนาะ
ออกไซด์ก็ทำหนัง้จีนอยู่เนืองๆเว้ยไม่ใช่
โอ ย
เราแค่ไม่ได้ดูหนังเขาเฉยๆ
อ๋อ คือไม่ได้มีหนังในไทยแต่ก็ยังทำที่อื่นอยู่
พ่อจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายลูกของพ่อ
ทำฮ่องกงทำจีนแผ่นดินใหญ่ทำมาเลเซียอะไรเงี้ยเพราะภรรยาเขาเป็นคนมาเลเซีย
อืม
แน่จริงก็ยิงสิ
ตอนนี้ base พำนักเขาอยู่ที่มาเลเซีย เป็นแบบ
อืม ไฮแจ็ค
เหตุการณ์ในเครื่องบินเนาะ
สุดยอดคุณพ่อ
ครับ
นี่ไง
ยึดเสียดฟ้า
Director by ออกไซด์แปง
น้ำตาจะไหล 21 พฤศจิกายน
21 พฤศจิกา
ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
ลูกพี่กูตัดตัวอย่างตัวเนี้ยแน่นอน
อ่ะ
กูจำจังหวะมันได้เราว่ามันท้าทายนะในพล็อตเรื่องอย่างเงี้ยคือ
พี่หลิวน่าดู อืม
เหตุเกิดใน location เดียวอ่ะคือในเครื่องบินในพื้นที่แคบๆเนาะ
อืม ครับ
เราว่าผู้กำกับไม่ต้องเก่งมันถึงจะเอาอยู่อ่ะ
จะเล่าเรื่องได้
นึกออกปะให้สนุกให้มัน ในพื้นที่ใน location เดียว
จำกัด อืม
ผู้กำกับต้องเก่งนะ
อืม
ออกไซด์แปงเก่งพอที่จะทำอย่างนี้ได้เอาอยู่อ่ะโอ้ยหลิวเต๋อหัวแม่งหล่อเลยอ่ะอายุ 60กว่านะดาราฮ่องกงรุ่นใหม่ๆมันไม่มีแล้วเหรอวะ
อืม นะ
หมายถึงตอนเนี้ย
ไม่ระดับโลกเลย
เราก็ยังแบบเป็นหนังพี่หลิวเต๋อหัว
ไม่ระดับโลกอืม เหลียงเฉาเว่ย
เหลียงเฉาเว่ยอะไรเงี้ย
ครับ
มันอาจจะไม่คุ้นหูพวกเราพี่
อ่า
มันอาจจะไม่รู้ว่าอันไหนคือจีนแผ่นดินใหญ่อันไหนคือฮ่องกงไปแล้วอะไรแบบนี้
อืม อืม
ไม่
ไม่ระดับโลกนะ
เราตั้งข้อสังเกตนะ
อืม
หลิวเต๋อหัวอายุ60กว่ายังเป็นพระเอกอยู่เลยอ่ะ
อืม
ประเทศเราไม่มีนะ60กว่าเป็นพระเอกอ่ะพี่เบิร์ดร้องเพลงยังไม่มีเด็กที่ไหนฟังเลย
อืม
ไอ้บอสผู้ช่วยกูยังไม่รู้จักเลยพี่เบิร์ดคือใครอ่ะแต่นี่เขายัง
บอสไม่ mass เลยอ่ะไม่ทันพี่เบิร์ด
บอสเฮีย
อายุห่างกันแค่เกือบ40 ปีเอง <laughs> เดี๋ยวพี่เบิร์ดกับพี่บอสอ่ะ
ไอ้บอส21
ใช่ไหม
23ประมาณ
23
อ่าก็นั่นแหละห่างกันเกือบ40 ปีเอง
เนี่ยแล้วแบบเฟรมที่เป็นเขียวๆแดงๆนี่มันคือออกไซด์เลยไหม
อ่า อ่าคือ เป็นเขาเรียกอะไรลายเส้นเขาเลยอ่า
หลายคนไม่รู้เราเคยเป็นลูกน้องออกไซด์แปงเราอยู่กับเขาหลายปีแล้วครับ
ออกไซด์แปงนี่ก็ทำหนังไทยแต่ก่อนนี้ที่
ท้าฟ้าลิขิต
ให้หนังไทยท้าฟ้าลิขิตนี่คือ พี่ดูมาเล่น
ใช่เรื่องแรก
เรื่องแรกของเขาเลยป่ะ ใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ พอท้าฟ้าลิขิตเสร็จเป็นเรื่องอะไรวะ
อืม
Bangkok Dangerous
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มา
ดีไอป่ะ
ไม่ใช่เป็นในนี้ก่อนOne Take Only
อ๋อ
ชื่ออะไรนะส้ม
ซึ่ง
ส้มแบงค์
แบงค์
มาเจอกับพี่เล็ก
เออ แล้วก็มาถึงเป็นดีไอ
พี่เล็กอุดมเราอ่าดีไอ
มาเจอเจ้านายเรา
ครับผม
มาดีไอแล้วก็มาดีไอเห็นผีอะไรเงี้ย
เออ ครับ ก็เป็นคนที่พลิกฟื้น วงการภาพยนตร์ไทยนะช่วงนั้นนะ
ออกไซด์แปงเนี่ย
อืม
มาจาก colorist นะเรารู้จักตอนเขาเป็น
อ่า
colorist ที่บริษัท
ครับ
Oriental Post นะอะไรเงี้ยแต่เขามีความ
ครับ อยากทำหนัง
อยากทำหนัง
อืม
คือหลายๆช็อตใน Bangkok Dangerous มันโดนถ่าย test เป็นหนังสั้นที่บริษัทกันตนานะตรง
อ๋อแปลว่าอะไร
อืม
ก็ออกไซด์มันก็ถ่ายเล่นตัดเล่นของมัน
อ๋อใน
หลายๆซีนเลยนะ
ซีนในนั้น
อืม
ใช่ใช่
ซึ่งเคยทำ demo มาก่อน
ใช่ใช่ใช่
แต่แล้วมาทำจริงในบางกอกนิจรัต
ใช่ใช่
อ๋อ ก็อยู่ใน visual ของเขา
อืม
อ่าถือว่าเป็นคนที่มีความเป็น director สูงแหละ
เป็น editor ด้วยคนสอนเราตัดหนังอ่ะ
เอาแต่ เออทำทุกอย่าง
ใช่
เหมือนพี่ทิมเลยอะ
เออเนี่ยแล้ว
เหมือนลูกพี่เราเลยลูกพี่เราทำหมดเลย
ออกไซด์มีความเป็นโรคจิตอ่ะคือแบบชอบตัดตัวอย่างแข่งกับบริษัทที่ไปจ้างเขาอ่ะ
ครับ อ๋ออ่า
แล้วเราว่าเนี่ยลูกพี่กูตัด
ใครคิดถึงพี่หลิวเต้าหัว กับแอคชั่นเด็ดๆนี้นะเออ
แต่จริงๆลายเซ็นออกไซด์มันเป็นพวกหนังผีนะเราว่านี่บูชิบหายเลยวะ
อืมอืม
เนี่ยตอนหลังอ่ะ
ครับผม
เราดื้อไงเขาก็เลยไปปั้นหลานเขาแทนชื่ออาเฮ่ก็เป็นอาเฮ่ตัดทุกเรื่องเลยนะ
อ๋อดื้อ
ไม่ใช่กู
เป็นคนไม่ใช่คนไทยเหมือนกันใช่ไหม
เป็นหลานออกไซด์เลยเป็นลูกพี่ชาย
อืม
แต่เก่งนะไออาเฮ่นั่นเก่งมากเป็นคนฮ่องกง
คนฮ่องกง อืม
เก่งเลยอ่ะ I miss you ออกไซด์กลับเมืองไทย welcome กลับมาทำหนังไทยกันสิเราอยากเห็นออกไซด์กลับมาทำหนังไทยทำซีรีส์ไทยนะ
อ่า ครับ
จ้างผมด้วย
ที่อยากเห็นเพราะอย่างนี้นี่เอง <laughs> ไม่ใช่อะไร
ออกไซด์กูยังไม่ได้ตัดซีรีส์ของ Netflix สักทีอ่ะมันคงต้องได้ตัดกับเฮียแล้วแหละเฮียกลับมา
อ่า
โอเค
อ่ะ21พฤศจิกา
1 พฤศจิกา
ในโรงภาพยนตร์จ้ะ
ไปอุดหนุนลูกพี่เรา
ครับผม